สวัสดีค่ะลูกปลานะคะ วันนี้ลูกปลาจะพามาดูวิธีการสร้างโรงเรือนนะคะ ทุกคน วิธีการสร้างโรงเรือนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสร้างโรงเรือนตามขนาดพื้นที่ของเพื่อนๆได้เลย อย่างที่ด้านหลังของเพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโรงเรือนขนาด แปด เมตรคูณแปด เมตรของลูกปลานะคะ โรงเรือนขนาด แปด เมตรคูณแปด เมตรของลูกปลาเนี่ยสามารถจุก้อนของพวกตระกูลนางฟ้าก็อย่างเช่นนางฟ้าภูฐานนางลมฮังการี นางนวลนางลมทอง ถ้าเป็น ตระกูลนางฟ้าแบบนี้ลูกปลาจะจุได้ทั้งหมดประมาณ หกพัน ก้อนนะคะ และถ้าหากว่าเป็นหูหนูจะจุได้ประมาณ สามถึงสี่พัน ก้อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหูหนูเขาจะต้องใช้ระยะห่าง ระหว่างก้อน แล้ว โครงสร้างที่ใช้ทำโรงเรือนนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้โครงเหล็กก็ได้ โครงไม้ก็ได้ เสาที่ใช้ลูกปลาขอแนะนำให้เป็นเสาปูนนะคะ เพราะว่าเสาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกความชื้นทุกวัน ถ้าหากว่ามันเป็นเสาไม้เนี่ยมันจะผุนะคะ มันจะผุง่าย มันจะอยู่ได้ไม่ยืนยาวแล้วถ้าถ้าเสาผุเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแก้ยาก เพราะว่าเสาเนี่ยมันเป็นส่วนที่ค้ำโครงหลังคาไว้นะคะ มันจะแก้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นลูกปลาแนะนำให้เป็นเสาปูน อ่าจะเป็นเสาปูนหน้า อ่าหน้าสี่ก็ได้นะคะทุกคน หน้าสี่หน้าห้าแบบนี้ก็ได้ ก็เป็นเสาปูนธรรมดาเนี่ยนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ความสูงของลูกปลาลูกปลาจะใช้อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะคะ ความสูงแล้วก็ฝังเสาลงไปให้ลึกพอที่มันจะสามารถเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงก็ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ฝังความลึกของเสาอาจจะเทตีนเสาด้วยก็ได้ หรือว่าถ้าหากว่าใครไม่เทตีนเสาก็กบดินให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็เอาความสูงของโรงเรือนของลูกปลาเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร นี่คือความสูง ส่วนความกว้าง หน้ากว้าง ความกว้าง ความยาวเนี่ยนะคะ เอาตามพื้นที่ของเพื่อนๆเลย บางคนอาจจะ สอง เมตร บางคนอาจจะ สอง เมตรครึ่ง บางคนอาจจะ สาม เมตร บางคนอาจจะ สี่ เมตร แต่โรงเรือนที่ดีนะคะโรงเรือนที่ดีจะต้องไม่เกิน ห้าคูณสิบ เมตรนะคะ เพราะว่าโรงเรือนที่มันใหญ่มากๆ อย่างของลูกปลาอย่างเงี้ย ใหญ่มากเลย แปด เมตรคูณแปด เมตร เพราะลูกปลาเหลือพื้นที่แค่นี้ไงคะ ก็คือจะ เอ่อสร้าง เป็นหลายโรงเล็กๆหลายโรง มัน มันก็จะทำได้แบบเหมือนมันจะกันพื้นที่กันเนาะ มันจะเกะกะกัน เอ่อพ่อก็เลยสร้างแบบเป็นโรงใหญ่โรงเดียว แล้วลูกปลาใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการกั้นสแลมนะคะกั้นสแลมในระหว่าง ในระหว่างโรงเรือนเนี่ยลูกปลากั้นทั้งหมดเป็นสี่ห้อง อ่า โรงเรือนที่ดีไม่ควรเกิน ห้าคูณสิบ เมตร เพราะถ้าโรงเรือนที่ใหญ่เกินไปมันจะไม่สามารถควบคุมความชื้นได้ดีนะคะ มันจะคุมความชื้นได้ไม่ดีเลย แล้วมันจะเปลืองน้ำมาก เปลืองน้ำในการรักษาความชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นโรงเรือนเนี่ยก็ไม่สมควรเกิน ห้าคูณสิบ เมตร แล้วก็อันนี้ของลูกปลาเป็นโรงเรือนธรรมดานะคะ ไม่ใช่โรงเรือน อี แวป ถ้าหากว่าเป็นโรงเรือน อี แวป อันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งนะคะ โรงเรือนของลูกปลาเป็นโรงเรือนที่ ใช้เสาปูนโครงเหล็ก แล้วก็เป็นโรงเรือนที่ใช้ราวแขวนพาดกับโครงเหล็กก็คือโครงหลังคาลูกปลาก็ใช้ราวแขวนพาดกับตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกปลาใช้ช่วงเสาอะช่วงเสาที่รับโครงหลังคาเนี่ยค่อนข้างห่างก็คือลูกปลาใช้ช่วงเสาที่สี่เมตร เอ่อพ่อก็ใช้ช่วงเสาที่สี่เมตรซึ่งมันห่างเกินไป เวลาที่แขวนเห็ดนะคะมันจะทำให้ เอ่อราวแขวนอะคานแขวนอะรับน้ำหนักของเห็ดไม่ไหวมันจะทำให้หักนะคะเดี๋ยวลูกปลามีจุดพีคของโรงเรือนของลูกปลาด้วยเดี๋ยวลูกปลาจะพาไปดูทีหลังนะคะะตอนนี้ลูกปลาขออธิบายก่อนก็คือว่า เหล็กหน้าสี่มันหักนะคะทุกคนคือมันเป็นสิ่งที่ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่ามันหักตอนที่มันมีก้อนแล้วเพราะฉะนั้นลูกปลาไม่อยากให้ใครมาผิดพลาดเหมือนกับลูกปลาเวลาที่เพื่อนๆ ตั้งโรงเรือนสร้างเสา ตอนฝังเสาเนี่ยค่ะเพื่อนๆจะต้องดีไซน์เลยนะคะว่าเพื่อนๆจะวางก้อนแบบไหน จะแขวนก้อนหรือจะเป็น A-frame ถ้าแขวนก้อนเพื่อนๆจะฝังเสาต่างหากไหมหรือเพื่อนๆจะแขวนกับโครงหลังคาถ้าหากว่าแขวนกับโครงหลังคาแน่นอนโครงหลังคาต้องแข็งแรงและระยะห่างระหว่างเสาต้องไม่เกิน สองจุดห้า เมตรนะคะเพราะระหว่างเสาระยะห่างระหว่างเสาที่หนึ่งกับเสาที่สองถ้ามันเกิน สองจุดห้า เมตรปุ๊บมันจะไม่สามารถรับน้ำหนัก ก้อนที่แขวนได้นะคะเพราะเห็ดหนึ่งก้อนหนักหนึ่งกิโลแขวนพันก้อนก็คือ หนึ่งพัน กิโลแล้ว ถ้าใครพลาดเหมือนลูกปลาทำเสาห่างแล้วต้องมีเสาค้ำนะคะเดี๋ยวลูกปลาจะให้ดูด้านหลัง เห็นด้านหลังของลูกปลาไหมคะด้านหลังของลูกปลามีเสาเยอะแยะเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวลูกปลาจะหมุนกล้องให้ดูมีเสาเยอะแยะเลยมันคือเสาค้ำนะคะทุกคน มันคือเสาค้ำที่ลูกปลาสั่งมาทีหลังสั่งมาทีหลังเพื่อที่จะค้ำโรงเรือนนะคะเพราะว่าเหล็กมันหักไปแล้วแล้วลูกปลาก็เอาไม่สามารถแก้ไขโครงหลังคาได้คือไม่สามารถรื้อได้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยลูกปลาก็เลยจำเป็นที่ต้องหาเสาปูนครั้งแรกตอนวันที่มันหักลูกปลาเอาเสาไม้มาค้ำลูกปลาค้ำเสาไม้ยูคาประมาณสี่สิบต้น ทั้งโรงเรือนแปดคูณแปดเมตรเนี่ยลูกปลาใช้เสาประมาณสี่สิบต้นแล้วทีเนี้ยเสาไม้ยูคาด้วยความที่มันเจอน้ำทุกวันมันเอ่อ มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลามันผุนะคะปีเดียวเท่านั้นเองแค่ปีเดียวเสาลูกปลาผุ ผุที่คอเสาผุตรงตรงที่ฝังเสากับดินฝังเสากับทรายนะคะผุแล้วเสามันก็หักลูกปลาก็เลย ตอนที่ขนเห็ดออกหมดนอกนอกครบหมดทั้งโรงเรือนแล้วลูกปลาก็เลยขุดเสาออกทั้งหมดแล้วก็ค้ำใหม่ด้วยเสาปูนนะคะลูกปลาก็สั่งเสาปูนมาค้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยเสาปูนของลูกปลาทั้งโรงเรือนทั้งโรงเรือนไซส์แปดเมตรคูณแปดเมตรเนี่ยลูกปลามีเสาประมาณอยู่ห้าสิบสี่ต้น เอ่อเป็นทั้งเสาหลัก เสาหลักที่ใช้สร้างโครงหลังคาแล้วก็เสาค้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆคิดที่จะสร้างโรงเรือนแบบถาวรและคิดที่จะแขวนแขวนก้อนแบบแขวนกับโครงหลังคาเพราะฉะนั้นเสาเพื่อนๆจะต้องถี่นะคะก็คือเสาหลักอะต้องห่างกันไม่เกินสองเมตรครึ่งต้องไม่เกินเลยนะคะหรือถ้าเป็นสองเมตรได้ยิ่งดีเพราะว่า ก้อนเห็ดมันหนักมาก และลูกปลาใช้วิธีการแขวนเชือกนะคะด้านหลังเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่ามันจะมีเส้นเชือกอยู่ มันมีเส้นเชือกอยู่แล้วก็ลวดที่คาเชือกอยู่นั้นก็จะเป็นลวดที่ลูกปลาใช้ขั้นระหว่างก้อนเห็ดนะคะลวดเนี้ยลูกปลาทำกันเองทำกันเองในครอบครัว แล้วก็ เชือกนี้ก็ซื้อมาแล้วก็ตัดเอง ความยาวของเชือก เราก็วัดจาก ตัวราวแขวนของเรา ให้ ให้เชือกเนี่ยมันสูงกว่าพื้นทรายขึ้นมานะคะ สักประมาณ สามสิบเซนสี่สิบเซนกำลังดีเพราะว่าเวลาที่เราลดน้ำใช่ไหมเราลดน้ำระบบน้ำอัตโนมัติไม่ว่าจะลดระบบอัตโนมัติหรือลดลดระบบสายยางก็ตามเวลาน้ำที่มันตกไปที่พื้นทรายแล้วเนี่ย ทรายมันจะกระเด็นขึ้นมามันจะโดนหน้าก้อนพอหน้าก้อนมันสกปรกดอกมันจะไม่ออกพอดอกมันไม่ออกปุ๊บมันจะเริ่มเป็นโรคสะสมสะสมแล้วมันก็จะเป็นจากหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนลาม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 ไปจนเป็น ทั้งโรงเรือนเลยอย่างนี้เลยนะคะแบบนี้ไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นบางทีปัญหามันก็เกิดจากจุดเล็กๆจุดเล็กๆที่เราคาดไม่ถึงเพราะว่าที่ลูกปลาพูดได้เพราะลูกปลาเป็นมาหมดแล้วค่ะ <laughs> ลูกปลาเป็นมาหมดแล้วแล้วลูกปลาก็เลยแบบว่ารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรลูกปลาก็เลยมาบอกข้อผิดพลาดของลูกปลาให้กับทุกๆคนว่าเออมันจะเกิดแบบนี้นะเกิดแบบนี้นะเกิดแบบนี้นะถ้าทำแบบนี้นะเออมันมีเหตุผลนะมันไม่ใช่ว่าแบบฉันอยากทำฉันถึงทำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะมันมีเหตุผลในตัวของมันแล้วก็เหตุผลในตัวของมันเนี่ยมันส่งผลต่อก้อนเห็ดของเราส่งผลต่อผลผลิตของเราเพราะฉะนั้นเอาลูกปลาค่อนข้างที่จะซีเรียสในการสร้างโรงเรือนในการเอาวางแผนตั้งแต่ครั้งแรกเพื่อที่จะลดในการเกิดปัญหานะคะแล้วก็เวลาที่มันเกิดปัญหาปุ๊บ คือถ้าเลี้ยงน้อยๆห้าก้อนสิบก้อนนะมันไม่ใช่ปัญหาแต่ลูกปลาเลี้ยงทีห้าหกพันไงคะเวลามันเกิดปัญหาปุ๊บมันเกิดปัญหากับก้อนเห็ดหมู่มากเพราะฉะนั้นลูกปลาจะต้องกำจัดจุดอ่อนที่มันจะเป็นเป็นปัญหาแล้วก็จะทำให้เกิดการเป็นปัญหาใหญ่นะคะโอเคเราไปดูด้านในกันเลยว่าด้านในของลูกปลาเป็นยังไงบ้างอ๋อมีอีกเรื่องนึง ลูกปลาลืมพูดก็คือสแลมนะคะเราจะใช้สแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีดำสองชั้นต้องสีดำเท่านั้นนะคะทำไมต้องเป็นสีดำรู้ไหมคะเพราะสีดำมีคุณสมบัติในการพรางแสงค่ะทุกคนมันทำให้แสงเข้าไปในโรงเรือนเราน้อยและที่ต้องใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าความถักทอความถี่ในการถักทอของมันค่อนข้างที่จะสูงอ่ามันจะมันจะได้ป้องกันลมได้แบบเยอะๆนะคะลูกปลาใช้สแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่ลูกปลาเป็นโรงเรือนใหญ่เนาะลูกปลาใช้มากถึงสามชั้นเลยนะคะเพราะว่าเอ่อ ต้องปิดจั่วด้วย ต้องปิดจั่วโรงเรือนโรงเรือนของลูกปลาเป็นโรงเรือนจั่วลูกปลาต้องปิดจั่วด้วย ลูกปลาปิดจั่วอ่าแล้วลูกปลาในในด้านรอบสี่ทิศเนี่ยลูกปลาใช้สแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสามชั้น อ่าชั้นแรกอะชั้นแรกชั้นในสุดอะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นความพลาดอีกครั้งอีกอีกอีกเรื่องนึงเหมือนกันก็คือจริงๆมันต้องใช้แปดสิบแต่พอดีตอนนั้นนะไปไปร้านแล้วแปดสิบมันหมดก็เลยใช้เจ็ดสิบก็ได้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาปรากฏว่ามันไม่ได้นะคะมันต้องใช้แปดสิบลูกปลาก็เลยไปซื้อแปดสิบมาเสริมเสริมอีก เอ่อมันก็ยังไม่เพียงพออ่ะอืมลูกปลาเสริมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคือแนวหลักเนี่ยสามชั้นแล้วก็บางพื้นที่อ่ะที่แบบมันโดนแสงเยอะๆลูกปลาก็ต้องเสริมด้านในอีกเป็นสี่ชั้นเพราะฉะนั้นอ่อสแลมสแลมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นก็ใช้สแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองชั้นก่อนขั้นแรกสำหรับโรงเรือนเล็กๆนี่สองชั้นก็พอแล้วค่ะแต่สำหรับลูกปลามันเป็นโรงเรือนใหญ่ไงคะมันก็เลยต้องใช้สามชั้น แล้วก็พื้นนะคะนี่มันเป็นความพลาดของลูกค้าอันนี้ไม่ใช่ความพลาดของลูกปลาเนาะ พื้นจะต้องเป็นพื้นทรายนะคะเพราะว่าทรายมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำเวลาที่เราลดน้ำทรายเนี่ยในระหว่างวันเนี่ยทรายมันก็จะค่อยๆคายไอน้ำขึ้นมา ไอน้ำที่เรียกว่าความชื้นสัมผัสนะคะความชื้นสัมผัสคืออะไรความชื้นสัมผัสก็คือ ไอน้ำที่อยู่ในอากาศที่จะทำให้อุณหภูมิหยุดอยู่ณจุดจุดหนึ่งได้นั่นคือความชื้นสัมผัสนะคะอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยงเห็ดมันก็จะเป็นอุณหภูมิที่เย็นๆหน่อยอ่าถ้าอ่าอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงของฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวบ้านลูกปลานี่สิบสามองศาสิบสี่องศาสิบเจ็ดองศาอ่าค่อนข้างที่จะเกือบทั้งวัน แต่ถ้ามันเป็นฤดูร้อนมันร้อนจัดมากเลยค่ะมันร้อนถึงสี่สิบสององศาเลยเพราะฉะนั้นอ่าอุณหภูมิช่วงที่มันร้อนขนาดนั้นเราต้องพ่นหมอกลงมาแล้วก็ลดพื้นทรายแล้วก็ลดสแลม เพื่อที่จะลดอุณหภูมิมันลงมาให้ได้สักประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบ ประมาณนี้ เราก็ถึงจะสามารถเลี้ยงเห็ดเราได้ผลผลิตนะคะถ้าเราไม่ยอมลดอุณหภูมิแล้วปล่อยมันไปตามยถากรรมเนี้ยเห็ดมันไม่ออกนะคะเพราะว่าลูกปลาก็เคยประสบปัญหาในเรื่องของฤดูร้อนมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะว่าด้านในมันเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของลูกปลานะคะ อันนี้เสาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันคือเสาค้ำนะคะทุกคน ค้ำทุกราวแขวน ค้ำทั้งนั้นเลยดูเห็นไหมคะดูที่คอเสาด้านบนเห็นไหมคะมีเหล็กเกาะทุกตัวเลยค้ำตลอดแนวนะคะทุกคน นี่แล้วของลูกปลาเห็นราวแขวนไหมคะราวแขวนของลูกปลาเนี่ยมันเป็นราวแขวนที่มันพาดอยู่กับโครงหลังคาเดี๋ยวลูกปลาจะพาไปดูด้านใน ด้านในที่ลูกปลาบอกว่ามันพาดอยู่กับโครงหลังคานะคะ นี่ เห็นไหมคะนี่มันพาดอยู่กับโครงหลังคา เพราะฉะนั้นโครงหลังคาจะต้องแข็งแรงนะคะแล้วก็ลูกปลาก็ติดหัวพ่นหมอกไว้ตามราวแขวนด้วยนะคะทุกคน นี่นี่ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของลูกปลานะคะ คือกั้นแสลมเป็นห้องเป็นห้องไปเลย ที่ลูกปลาบอกว่าโอ๊ยมันความชื้นมันไม่พอความชื้นมันไม่ได้ลูกปลาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการกั้นแสลมนะคะอ่าฝั่งนี้ก็ยังจะยังไม่มีเห็ดนะคะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีเห็ดแล้วค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงด้านในนะคะ มันมืดนะคะเพื่อนๆลูกปลาขอฉายไฟฉายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องด้านในเหมือนเหมือนออกจะล้างๆเนาะ <laughs> ลูกปลายัง ยังไม่ได้เอาเห็ดมาใส่ อันนั้นเสาที่เห็นที่อันนี้จะเป็นเสาเก่านะคะ เห็นไหมคะปลวกขึ้นแล้วเนี่ย เสาเก่าเดี๋ยวลูกปลาต้องเอาเสาออกแล้ว อันนี้ลูกปลาค้ำอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยค้ำค้ำถี่มากเลยเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็ค้ำ อันนี้ก็ค้ำอีกแล้ว นี่เสาค้ำเสาค้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นเชือกแขวนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ลูกปลาค้ำนี่ลูกปลาไม่ได้ฝังตีนเสานะคะ ลูกปลาเอาเอาตีนเสา ซื้อเสาแบบมีตีนด้วยนะคะ ต้องซื้อเสาแบบมีตีนเพื่อที่จะ ตั้ง เดี๋ยวลูกปลาจะพามาดูบริเวณที่มันหักนะคะ นี่เสาแบบมีตีน นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่ามันหักเห็นไหมคะ เห็นเห็นตรงที่ไฟส่องไหมคะ มันหัก เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลย อืม เนี่ย มันหักเห็นเห็นเหล็กยู่ยู่ไปไหมคะ เพราะว่า เสามันห่างไงคะ อันนี้คือเสาตัวนี้คือเสาค้ำนะคะ เสาตัวเนี้ย เสาที่ไฟส่องอยู่นี่คือเสาค้ำแล้วด้านบนเนี่ยเหล็กมันยู่ยู่ไปมันหัก นี่คือเสาอ่านี่คือเหล็กหน้าสี่นะคะ อ่าเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์หน้าสี่ เป็นเหล็กที่แบบไม่เป็นสนิมนะคะ เห็นไหมคะ มันถูกพาดยาวอะแล้วเสาอะมันห่างกัน อันนี้เสาเสาหลักนะคะ เสาต้นที่หนึ่ง แล้วมาดูเสาต้นที่สอง เห็นไหมคะ มันห่างกันมากเลยเห็นไหมคะ มันรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ ลูกปลาจะต้องเอาเสาเนี่ยมาค้ำ ค้ำตรงที่มันหัก โอเค นี่คือนี่ก็คือความผิดพลาดอย่างหนึ่งของลูกปลานะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่มันไม่ได้หักขาดออกจากกัน มันก็แค่เสาบูบี้นะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถรับน้ำหนักได้แล้ว ลูกปลาก็ต้องหาเสามาค้ำ อันนี้ในหนึ่งห้องเนี่ยนะคะ หนึ่งห้อง เดี๋ยวลูกปลาจะส่องให้ดู อันนี้ อันนี้ก็นี่เป็นหนึ่งห้อง เสาค้ำทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่เสา นี่หนึ่งห้องของลูกปลากว้างนะคะ สี่เมตรคูณสี่เมตรค่ะ อีกฝั่งเนื้อมันจะเป็น โรงเรือนที่ใส่เห็ดไว้เนาะ นี่ลูกปลาก็กั้นแสลม ลูกปลาแก้ปัญหาคือเวลาเรามีปัญหาเราต้องแก้ไขอะค่ะ เราจะต้องแก้ในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะ work แล้ว มันจะใช้ได้ มันจะต้อง work สำหรับงานของเรา นี่ อันนี้ลูกปลาก็ เป็น โรงเรือนของลูกปลานะคะ อีกฝั่งหนึ่งที่ มีขนาดแปดเมตรคูณแปดเมตรที่ใช้งานทีละฝั่งนะคะ แต่โรงเรือนฝั่งเนี้ยเดี๋ยวก็จะได้ใช้งานแล้วแหละ เพราะว่าเห็ดใกล้จะเข้าแล้วใกล้จะเต็มละ ขนาดของโรงเรือนนะคะ ขนาดของโรงเรือน ถ้าหากว่าเป็นโรงเรือนขนาด สอง เมตรคูณสอง เมตร จะจุก้อนได้ ถ้าเป็นนางฟ้า ตระกูลนางฟ้านะคะ จะจุก้อนได้ประมาณ ห้าร้อย ก้อน ถ้าเป็นตระกูลของพวกหูหนูนะคะ ก็จะจุได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก้อนถึง สามร้อย ก้อนนะคะ โรงเรือนขนาด สอง เมตรคูณสี่ เมตร สอง เมตรคูณสี่ เมตรเนี่ย ก็จะจุก้อนได้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพัน ก้อน จะอยู่ในช่วง แปดร้อย ก้อนถึง หนึ่งพัน ก้อนนะคะ แต่ต้องเลี้ยงแบบ A-frame นะคะ สำหรับเห็ดตระกูลนางฟ้า แต่ถ้าเป็นตระกูลหูหนูก็จะจุได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ก้อนเท่านั้นนะคะทุกคน ส่วนโรงเรือนขนาด สอง เมตรครึ่งคูณห้า เมตร จะจุเต็มที่ได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ก้อนนะคะ ถ้าหากว่า อ่า เรียงแบบ เรียงแบบ A-frame หรือแบบแขวนเนี่ย ก็จะจุได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ก้อน แต่ถ้า อ่า อันนี้สำหรับตระกูลนางฟ้า แต่ถ้าเป็นพวกหูหนูนะคะ สองเมตรครึ่งคูณห้าเมตร ก็จะจุได้สักประมาณ เจ็ดร้อย ก้อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็เลือกดูว่า เอ่อ โรงเรือนพื้นที่ของเพื่อนๆที่มีอ่ะ เป็นพื้นที่ขนาดที่ขนาดเท่าไหร่ เอ่อ โรงเรือนเราสามารถสร้างได้ตามขนาดของพื้นที่ของเราตามความเหมาะสมของเราได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะเอ่อเลี้ยงเห็ดนะคะ ก็สามารถติดต่อลูกปลาได้ เอ่อ ลูกปลามีเห็ดนางฟ้าภูฐานนางรมฮังการี เห็ดหูหนู เห็ดนางนวล เห็ดนางรมทองนะคะ ที่ทำขายอยู่หลักๆ ก็จะมีเห็ดห้าชนิดนี้ เอ่อ เพื่อนๆสามารถติดต่อกับลูกปลาได้ แล้วก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ ตอนนี้ เอ่อ วันที่ลูกปลาถ่ายทำคลิปนี้ก็คือวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ลูกปลายังมีเห็ดที่เป็นก้อนพร้อมออกดอกในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า ก็คือเห็ดนางรมฮังการีนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะเลี้ยงเห็ดนางรมฮังการีก็สามารถติดต่อกับลูกปลาได้นะคะ สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ลูกปลาส่งให้ฟรี ห้า อำเภอนะคะ คืออำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอพิชัย อำเภอทองแสนขัน แล้วก็อำเภอตอนนะคะ ลูกปลาส่งให้ฟรีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ก้อนขึ้นไปนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เป็น เอ่อ อยู่ต่างจังหวัด ลูกปลาก็สามารถส่งบริษัทขนส่งให้นะคะ ค่าขนส่งต่อกล่องนะคะ อันนี้เฉพาะค่าขนส่งต่อกล่องก็คือ สามร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องจะจุทั้งหมด สามสิบสี่ ก้อน สามร้อย บาท และ เอ่อ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไม่ถึง สามสิบ ก้อนหรืออะไรเงี้ย ซื้อสัก ยี่สิบ ก้อนอะไรเงี้ย ค่าขนส่งก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ต่อหนึ่งกล่อง ส่วนค่าก้อน ถ้า หนึ่งร้อย ก้อนขึ้นไป ลูกปลาขายก้อนละ เก้า บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าต่ำกว่า หนึ่งร้อย ก้อนลงมา ลูกปลาขายก้อนละ สิบ บาทนะคะ แล้วก็ เอ่อ สามารถติดต่อกับลูกปลาได้ในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook ฟาร์มเห็ดสุรางคนางอุตรดิตถ์หรือหน้า Facebook ส่วนตัวหรือใน LINE หรือจะโทรมาก็ได้ inbox เข้ามาก็ได้นะคะสามารถติดต่อลูกปลาได้ตามช่องทางที่ลูกปลาทิ้งการติดต่อนี้ไว้ให้ได้เลย แล้วก็สำหรับคลิปที่เป็นของขวัญในวันนี้ ลูกปลา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของซีรีส์ที่หนึ่งนะคะแล้วลูกปลาก็จะมีซีรีส์ต่อๆไปให้กับทุกๆคนด้วยนะคะเป็นของขวัญที่ลูกปลามอบให้จากใจของลูกปลาเลยให้กับ เพื่อนๆทุกๆคนที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงเห็ดนะคะแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปถามใครไม่รู้จะสร้างโรงเรือนยังไงก็ สามารถติดตาม คลิปของลูกปลาในซีรีส์นี้ได้แล้วก็ สามารถที่จะ สอบถามกับลูกปลาได้ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อก้อนจากลูกปลาไปหรือไม่ซื้อก้อนจากลูกปลาไปลูกปลายินดีตอบให้ในทุกๆคำถามนะคะสามารถปรึกษาลูกปลาได้ค่ะสามารถติดตาม คลิปสาระดีๆแบบนี้ได้ใน YouTube Channel ที่ชื่อว่า Master SY เส้นทางเศรษฐีและเพจ Facebook ที่ชื่อว่าฟาร์มเห็ดสุรางคนางอุตรดิตถ์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กด See First ให้กับลูกปลาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ลูกปลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ